อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นกรณีที่ว่าน้องสาวเนี่ยโกรธพี่สาวค่ะ เพราะว่าอยากจะได้เงินของคุณแม่เนี่ยนะคะที่เป็นเงินมรดกเงินที่ไว้ให้ใช้เนี่ยนะใช่จะเอาไปงานบวชลูกชาย
เงินกงสี
แต่ปรากฏว่าคือพี่สาวไม่ให้โกรธนะคะ ก็เลยไปเผาโลงหมูของพี่เขย
ตายไปเยอะเลย
หมูน่ะตายไป 30 ตัวนะคะ ความเสียหายเนี่ยนับแล้วเนี่ยค่ะ เกือบจะ 200,000 บาทเลยนี่เป็นภาพนิ่งนะคะ ที่ถ่ายเอาไว้แล้วก็มีการแชร์กันนะคะ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ ก็บอกเลยนะคะ เพราะว่าทางผู้กำกับสภ.วาปีประทุมที่มหาสารคามเนี่ยเขาได้รับแจ้งว่ามีคนไปเผาโรงหมูดูสิคุณผู้ชม ตายเป็นเบือแบบนี้เลยนะคะนางดวงจันทร์คณะศรีอายุ 49 ปีนะคะ เป็นคนก่อเหตุนะคะ หลังจากรู้แน่ชัดว่าเป็นใครนะคะ ก็นำตัวไปทำแผนด้วย เหตุผลที่เขาต้องเผาเนี่ยเขาบอกว่าเขาทะเลาะกันกับพี่สาว เพราะว่าต้องการขอเงินแม่เนี่ยไปทำบุญงานบวชลูกชายตัวเองนะคะ เพราะว่าแม่เนี่ยให้พี่สาวเป็นคนดำเนินการเรื่องเงินแล้วก็ที่ดินของแม่ทั้งหมด คราวนี้พอไม่ให้ก็เลยทะเลาะกันนะคะ ไม่พอใจอะไรอะแม่เห็นแต่ความสำคัญของพี่สาวรักพี่มากกว่าหรือเปล่า ประกาศจะเผาบ้านนะ
และคืน 30 เมื่อคืนที่ผ่านมาขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่เกิดเหตุเนี่ยครับไปที่คอกหมูไฟแช็กจุดเข้ากับกองฟางแล้วโยนไฟแช็กเข้าไปกองบนกอหญ้าแฝกบนหลังคาคอกหมูทีนี้ไฟมันก็ไหม้ลุกโหมไปกันใหญ่ครับแม่พันหมูลูกหมูที่อยู่ในคอกตายไปเกือบหมดนะครับเขาบอกว่ายังโชคดีที่เจ้าหน้าที่สามารถสกัดเพลิงไว้ได้ไม่ให้ลุกลามไปที่อื่นใช้เวลาอยู่ 45 นาทีครับหมูตัวหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าจะขายอาทิตย์หน้าตัวละ 6,000 ทั้งหมด 30 ตัวเสียหายไป 180,000คุณผู้ชม
อ๋อแล้วคะตัวเขาเองเขาก็สารภาพว่าทำไปเพราะว่าโมโหไงเพราะว่ามีความรู้สึกว่าโหทำไมแม่รักพี่มากกว่าตัวเองแบบนี้นะคะคราวนี้ก็ถูกดำเนินคดีกันไปนะคะ
โอ้